พอเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ตามสถานที่ที่มีคนเดินเยอะๆแบบนี้ ก็จะมี น้ำมะนาวออกมาขาย เราก็จะเดินเลือก ว่าเราจะกินร้านไหนดี ราคาเท่ากันแหละ ยี่สิบ รูปี แล้วลักษณะร้านหรือว่าภาชนะที่ใช้ก็เหมือนเหมือนกัน แทบไม่ต่าง หาเรื่องเดินไปเรื่อยว่างั้น ร้านน้ำมะนาวแบบนี้แถวบ้านไม่ไม่มีนะ เพราะว่าคนมันไม่ได้เยอะไง ถ้าเขามาตั้งขายมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
ร้านนี้ไหม
อ่ะ เอาร้านนี้แหละ
อืม
จัดไป สองแก้ว แล้วที่เห็นเป็นมะนาวผูกกับพริกแล้วห้อยอยู่ตามร้านต่างๆเนี่ย มันคือสัญลักษณ์ความโชคดีนะคะ ห้อยแล้วจะขายดีว่าสั้น เนี่ยนะคะ เป็น มะนาวคั้นสดๆเลยนะคะ
มีบลัฟด้วยเหรอ
ให้ลูกหนึ่ง ใส่เกลือดำ น้ำในถังคือ น้ำใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีน้ำแข็งด้วย น้ำแข็งบดละเอียดเลย อารมณ์มันจะได้ประมาณกึ่งกึ่งน้ำปั่นนะคะ แต่มันไม่ได้น้ำแข็งเยอะเท่ากับน้ำปั่น มันจะมีน้ำเยอะมากกว่า รสชาติก็ หวานหวานเปรี้ยวๆ แล้วก็มีกลิ่น เกลือดำ
เขาใส่กาล่าน้ำมักหรือไว้เนี่ยเหรอกาล่าน้ำมักนะ
ส่องนางแบบก่อน สมัยก่อน น้ำมะนาวแบบเนี้ย เมื่อประมาณสัก สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ มันแค่แก้วละสามรูปีเท่านั้น สิบกว่าปีประมาณ สิบสอง สิบสามปีนะ แค่สามรูปี เดี๋ยวนี้มันฟาดไปยี่สิบรูปีละ แก้วก็เล็กด้วย ชื่นใจ